นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องพี่นี้ไม่มีเงินทองมารองรับความลำบาก
มาแล้วครับมาแล้ว มากันแล้วนะครับ เรามาบริการรับซื้อของเก่าถึงที่กับหน่วยบริการรับซื้อของเก่าถึงหน้าบ้าน ของเก่ามีค่าอย่าทิ้งนะครับนำมาเปลี่ยนเป็นเงินได้ครับขวดแก้วขวดเบียร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
ขวดเหล้า เศษเหล็กพลาสติกทุกชนิด กระดาษลัง หนังสือเรียน ที่นอนเก่า ทองเหลือง ทองแดง สแตนเลส ตะกั่ว อลูมิเนียม แอร์เก่า พัดลมเก่า ตู้เย็นเก่า จอทีวีเก่าเสีย คอมพิวเตอร์เก่าเสีย โน้ตบุ๊กเก่า โทรศัพท์มือถือที่เก่า ที่เสียแล้วเก็บเอาไว้ไม่ได้ใช้งานนำมาขายได้เลยนะครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
อุปกรณ์ไอทีเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด เรามาบริการรับซื้อถึงที่แล้วครับ ให้ราคาดี ไม่ต้องแบก ไม่ต้องหามให้เหนื่อยแรง ยกมือดัก กวากมือเรียกกันได้เลยนะครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
เชิญครับเชิญครับ มาแล้ว มากันแล้วนะครับ กับหน่วยบริการรับซื้อของเก่าถึงหน้าบ้าน เครื่องซักผ้าเก่า มือถือเก่า หม้อหุงข้าวเก่า กาน้ำร้อน คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก ไมโครเวฟทีวีเก่าทีวีเสีย
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
ปั๊มน้ำเก่า ตู้เย็นเก่า ตู้เย็นเสีย แอร์เก่า กบไฟฟ้า สว่านไฟฟ้า ปั๊มลมเก่าเสีย เรามาบริการรับซื้อถึงที่แล้วครับ ให้ราคาดี ไม่ต้องแบก ไม่ต้องหามให้เหนื่อยแรง เชิญครับ เชิญครับหน่วยบริการรับซื้อของเก่าถึงที่มาถึงหน้าบ้านท่านแล้ว
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
ขวดแก้ว ขวดเบียร์ ขวดเหล้า เศษเหล็ก พลาสติกทุกชนิด กระดาษลัง หนังสือเรียน ที่นอนเก่า ทองเหลือง ทองแดง สแตนเลส ตะกั่ว อลูมิเนียม แอร์เก่าพัดลมเก่าตู้เย็นเก่า
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
จอทีวีเก่าเสีย คอมพิวเตอร์เก่าเสีย โทรศัพท์เก่าเสีย อุปกรณ์ไอที เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด เรามาบริการรับซื้อถึงที่แล้วครับ ให้ราคาดี ไม่ต้องแบก ไม่ต้องหามให้เหนื่อยแรงได้ยินเสียงนี้แล้ว
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
ยกมือดัก กวักมือเรียก หน่วยรถบริการเคลื่อนที่ของเราได้เลยนะครับ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องอย่าแค่สายตาคนมองอย่ามองเมื่อยามแพ้พ่ายอย่าเพิ่งด่วนลาเมื่อเจอปัญหาใดๆยืนเคียงเพื่อคอยยิ้มให้ เป็นยาชุบใจคนจน